ยามมาติดติ ติดแล้วพี่น้องเอ้ยติดแล้วครับติดแล้วครับเบิ้งเบิ้ง นี่นะครับยามมา ใส่ให้ได้เท่าใดนะครับกลับมาติดจ่อยครับ ปลาเข็ง ใส่เงี้ยไหม นี่นะครับติดแล้วนะครับพี่น้อง ปลาเข็งมันหากินก่อนเนาะ แม่นบ่พ่อ ปลาเข็งมันหากินก่อนท่านได้ติดปลานี้ครับได้ปลาเข็งตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง ยางยามกลับมานะครับ นี่ครับยามไปอีก ติดบ่ บ่ติด ไม้ไว้ เออไม้ไว้นะครับพี่น้องนี่ค่อยยามง่ายเนาะ นี่ก็หูจัก นี่นะครับ บ่ติด ทางนี้บ่ติดครับ ยางยามไปอีก ติดอีกบ่ เห็นมันนี่จักนี่นะครับไม้ไว้นะครับพี่น้อง ยางไปอีก ติดปลาเข็งโอ้ยคือบ่บอกข่อยแหน่ ปลาเข็งอ่ะ บัดนี้เอิ้นข่อยเด้อบ่เนี่ยติดปลาเข็งไงข่อยมาทายก่อน เห็นเห็นอยากเห็นว่ามันติดจังใด มันติดซ้ำ บ่ดึบดึบซ้ำ ว่ามันเบิดแล้วตัวเบิดหลังนี้ว่ามันเด้อ ว่าหลังนี้แหละ หลังนี้มีบ่ มีน้ำบ่ติดนะครับพี่น้อง ติดปลาเข็งตัวเดียว ข้างล่างบ่บ่หมายซ้ำข้างล่าง
เห็นอยู่น้ำมันเห็น
มันติด อันนี้ฮอดบ่ฮู้จักซ้ำว่าติดบ่ติด
เห็นอยู่ เห็นอยู่
นี่ครับ ยามยามกลับมานะครับ ที่ใส่อะไม่เห็นซ้ำ หลังนั้นนะ
มันบ่ถือกันบ่ดี มันดีที่สุด
ไปแล้ว
ตอนน้อง
ฮะ
มันตอนน้องบ่ถือ
ไปแล้ว นี่นะครับ เบิดแล้วล่ะบ่ถือดอก น้ำตื้นฟังเนี่ย มีน้ำ
เป็นตัวลิ้นก็เริ่มถึงแล้ว
ฝนตกอยู่แล้วมื้อเนี่ย ถือบ่ล่ะ
มันก็ดีก็ ระเบียบมันสีอย่างเดียว
ถือถือแล้วถือแล้วครับเพื่อนถือไปยัง
บ่แม่น
ถือไปยังว่าดินอยู่เดียวหั่นน่ะ
บ่ถือ
ถือดินเอา
มันสาบ
โอ้ยนึกว่ามันถือ ปุ๊บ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 แบบนี้
สาบเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็ถือ เอาออกเนี่ย เออเออ
นี่ถือนี่
เดี๋ยวก็ใส่ไปอยู่หม่องใด
นี่เลยแล้วนี่ดิ
เฮ้ยถือไป
โอ้ยมันก็ถือกัน
ถือบ่
บ่
นี่นะครับเป็นตัวหลังเบ็ดนี่ ว่าถือดอก แต่เป็นยางว่ามันเจ้าได้บ่เขาต้องทดลองยางมันก่อนยามมื้อคืนนะ ฮะ ถือบ่ ฟังนี่ยางยากว่ะ
หวานไปเท่านี้เลย
นะ เออหมดแดงไหม
หวานไปเลย ถึงหากิน
มันบ่คือฟังนั่นเด้ ฟังนี่มันยางยากหมดแดงก็กัดคนบัดเนี่ย เอาละครับพี่น้อง เบิดแล้วครับ ไปยางลงต่ำดิ เออ มันเป็นยางลงของต่ำนะครับเนาะ ไปจังซี่เนาะ ไปเลยครับ ถึกเบ็ดซ้ำบ่
คือก็ถือกันเบิด
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวก็ขอลากันตรงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยพอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนแรกนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ